สวัสดีค่ะ รุ่งนภาเพชรอุบล ชาแนลค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาทงมาทาค่ะ มาเบิงวิว ชมวิวทิวทัศน์ยามมื้อแลงค่ะตะเว็นตกดินพี่น้อง แล้วก็ได้มาเอาผักเนาะ เอาผักไปกินกับป่นกับแจ่วตามประสาพี่น้อง เบิ่งสาดสายสายตาไปดูวิว วิว วิวยามหน้าแล้งพี่น้อง มองทุ่งนาแล้งแห้งตาย รวงข้าวสีน้ำตาลไหม ปวดใจเลวร้ายสิ้นดี ฟ้าใหญ่ถึงไม่ปราณี โหดร้ายกะไลโนนี้ ธุรีแยกแตกระแหง จนยิ่งมาซ้ำให้ตาย พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามหน้าแล้งพี่น้อง อืมก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็อิหยังก็ตามสร้างเนาะ อืมว่าแต่ได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศแนวนี้แม้นเราสิอยู่แบบท่ามกลางความแห้งแล้งแต่ว่ามันสบายใจแบบพี่น้องมันโล่งใจเนาะสะอันได้สูดลมหายใจเข้าไปเลิกๆลมหายใจเข้าไปเลิกๆมันสุดยอดอีหลีพี่น้อง Amazing แฮง <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกด Subscribe เด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เบิ่งแยงเนาะค่ะเนาะแม่นิดรุ่งนภาเพชรอุบล ชาแนลเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งทุก ๆ วิดีโอเนาะค่ะเนาะอืมแม่นิดก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้องค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาเนาะค่ะ ที่บ่ถิ่มปาว่าปล่อยเนาะพี่น้องเนาะอืมเบิ่งแยงกันไปนั่นล่ะค่ะ มือใหม่ อืม มือใหม่ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ หญ้า ทุ่งหญ้าสวยเลี้ยงไว้ โอ๊ย ปลูกไว้ให้ควายให้งัวค่ะ พี่น้อง ปลูกไว้ให้งัวให้ควาย ตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง ตะเว็นตกดินเรียบร้อยแล้วเนาะ พระอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าพระอาทิตย์ตกดินเนาะ มีโอกาสเราโชคดีมากพี่น้อง โชคดีที่ได้ตื่นมาเห็นตะวันขึ้น เห็นตะวันตกดิน ถือว่าเป็นความโชคดีแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกคนเด้อค่ะ